ก็ผมไม่เห็นด้วยที่จะให้คุณอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นนายกรัฐมนตรี แต่สนับสนุนศาสตราจารย์พิเศษ ชัยเกษมนิติสิริ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอันดับที่สามของพรรคเพื่อไทย ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี ผมมีประเด็นไม่ยาวครับ ผมอภิปรายเมื่อวาน ในกรณีที่องค์กรอิสระปปช และกกต โดยสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินมาแถลงผลการปฏิบัติงานอยู่ตรงนี้ ผมอภิปรายถึงการจะได้มา นายกรัฐมนตรีวันนี้ครับ ผมตั้งข้อสงสัยว่า คนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี ของประเทศไทยคนที่สามสิบสอง กล่าวชื่อว่านายอนุทินชาญวีรกุล ภายใต้ข่าวลือที่หนาหู ที่เหม็นคลุ้ง ในสภา ว่า มีการใช้เงิน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านถึง สองพัน ล้าน เป็นเรื่องที่ผมไม่สบายใจ ผมไม่อยากให้นายกรัฐมนตรีคนที่จะเป็นต่อไป จะต้องถูกตราหน้าดังที่ข่าวลือนั้น วันนี้ท่านต้องเคลียร์ครับ ท่านอนุทินชาญวีรกุลต้องเคลียร์เรื่องนี้ ผมเริ่มจากพรรคของผม หายไปแปดคน ไม่เอ่ยชื่อเป็นสิทธิของท่าน แต่อยู่เฉยๆนี่จะไปนี่ ใครๆก็รู้ครับแมวก็รู้ เด็กอนุบาลก็รู้ว่าเป็นยังไงถึงไป อยากทราบว่าตัวเลขจริงๆน่ะที่จะไปรองรับให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี ใช้เท่าไหร่ รับแรกสุดสิบล้าน ต่อมาโหวตวันนี้สิบบวกสิบเป็นสามสิบล้านจริงไม่จริงอย่างไร พรรคการเมืองต่างๆที่เกิดขึ้นที่เป็นหนุนท่านเนี่ย ผมกล่าวว่าชัดเจนที่เป็นหนุนนะครับ หนุนแล้วก็เป็นรัฐบาลกับท่านต่อไป บางพรรคไม่เคยมีชื่อในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้เลย อยู่ๆก็มารวมตัวเป็นพรรคการเมืองแล้วก็หนุนท่าน ผมไม่อิจฉาตาร้อนครับ เป็นเถอะครับ ได้วาระเป็นก็ต้องเป็น คุณอนุทินก็เหมาะสมที่จะเป็นถ้า ภูมิหลังบริสุทธิ์ยุติธรรมสะอาดจริงๆ ท่านครับ วันนี้ต้องเคลียร์เรื่องนี้ คุณสมบัตินายกรัฐมนตรี ต้องเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นประจักษ์มีจริยธรรมที่ดี ถ้านายกรัฐมนตรีมาแบบที่ผมว่าข่าวอย่างนี้โดยไม่เคลียร์กัน ผมคิดว่าเดินไปซอยไหนไม่สง่างามแล้วครับ โอ้นายกพันห้าร้อยล้าน โหนายกสองพันล้าน โหนายกสามสิบล้าน มันไม่เป็นมงคลเลยครับท่านที่เคารพ ท่านประธานครับผมอยากให้
ท่านประธานที่เคารพครับขออนุญาตประท้วงครับ
ท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงครับ
ท่านอนุทินต้องเคลียร์เรื่องนี้ผม
ครับขออนุญาตท่านอดิศร ท่านอดิศรครับมีมีผู้ประท้วงครับ ครับเชิญนะท่านสนองเทพอักษรณรงค์ประท้วงนะฮะ ประท้วงเรื่องอะไรครับเชิญครับ
เรื่องการใส่ร้ายป้ายสีครับ ผมว่า ใครพูดก็พูดได้แต่ต้องมีหลักฐานครับ การที่จะมากล่าวให้ร้ายป้ายสีหรือท่านมีพยานหลักฐานอะไรก็นำมาแสดงด้วย ขนาดบางคนครับ ไปร้องสดุดีวันเกิดฮุนเซนผมยังไม่ว่าเลยนะครับ
ครับเข้าใจแล้วครับท่านอัศนองฮะพอแล้วเดี๋ยวท่านอดิศร ก็เดี๋ยว
ท่านประธานครับ
ท่านสามารถท่านสนองใช้สิทธิ์อภิปรายต่อจากนี้ได้นะครับแต่ว่าผมคิดว่าท่านอดิศรท่านกำลังอภิปรายท่านให้เหตุผลของท่าน
ท่านประธานครับ
เพราะฉะนั้นท่านคำพูดคำอภิปรายของท่านทุกคำเนี่ยนะครับมันพาดพิงใคร ถ้าเกิดความเสียหายกับบุคคลอื่นเนี่ยนะครับซึ่งมีการถ่ายทอดเนี่ยท่านท่านก็รับผิดชอบของท่านอยู่แล้วนะครับท่านก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการโต้แย้งหลังจากหลังจาก ท่านฝั่ง สนับสนุนท่านชัยเกษมนี้จบแล้วก็ได้เพราะว่าในฝั่งของท่านอนุทินเนี่ยยังมีหลายท่านที่ยังไม่ลงชื่อนะครับผมว่าท่านอดิศรต่อเลยครับแล้วก็
ท่านท่านท่านประธานครับ
ระมัดระวังนิดนึงถ้าเกิดว่าท่านสมาชิกทักท้วงเนี่ยมันก็จะเสียงจังหวะในการอภิปรายท่านวรวัฒน์มี
ขออนุญาตครับท่านประธานครับ
ขอขอขออนุญาตทักท้วงนิดหนึ่งครับ
ท่านประธาน
เดี๋ยวเดี๋ยวครับขออนุญาตนิดหนึ่งเดี๋ยวให้ท่านอวรวัฒน์เสร็จแล้วเนี่ยท่านเดี๋ยวท่าน ภาสกรท่าน ท่านท่านหนุ่มท่านหนุ่มเรียกผมเรียกแต่ชื่อเล่นจริงๆท่านวรวัฒน์ก่อนครับ
ท่านประธานครับผมวรวัฒน์เอื้อพิทยกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแพร่พรรคเพื่อไทย ขออนุญาตประท้วงท่านผู้ประท้วงครับ ท่านอดิศรมีเอกสิทธิ์ในการอภิปราย แล้วเรื่องนี้ได้ยินกันเยอะ เราอยากฟังคำตอบท่านที่อยู่ในสภาตอบครับขอให้ตอบอย่ามาประท้วงกลับ ตอบว่าจริงหรือไม่จริงหรืออะไรอย่างไรเพราะเรื่องนี้ได้ยินมาหลายคนมาก
ผม ผมก็
ผมก็ได้ยิน จากเพื่อนๆก็วันนี้ก็ฟังท่านอดิศรพูดอยากฟังนะครับแล้วก็อยากท่านพูดให้จบแล้วก็ผู้ที่ถูกพาดพิงกรุณาตอบด้วยผมก็จะได้ทราบว่าจริงหรือไม่จริงครับนะครับแต่ว่าอย่ามาประท้วง ขัดการอภิปรายของท่านอดิศรเลยครับขอบคุณครับ
ครับพอแล้วแต่ครับเดี๋ยวให้ท่านอดิศรได้พูดเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวท่านก็รับผิดชอบของท่านเองอ่ะเพราะว่า
ครับผมขออนุญาตครับท่านประธานครับ
ครับเชิญท่านเชิญครับท่านครับ
นิดหนึ่งด้วยความสุภาพครับ ครับท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ กับผมรังสิกรที่มาต่อริกาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดบุรีรัมย์พรรคภูมิใจไทยขออนุญาตประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับข้อเก้าครับเนื่องจากผมเองเกรงใจเวลาที่จะไม่อยากประท้วงจริงๆครับแต่ว่าในขณะที่ฟังนั้น ต้องการให้ท่านประธานนั้นได้โปรดพิจารณาในการควบคุมการประชุมเพราะว่า ท่านผู้อภิปรายได้ใช้คำว่าแหล่งข่าวเล่าว่าแหล่งข่าวเล่าว่าจริงอยู่ครับว่าผู้ที่เกี่ยวข้องที่ถูกพาดพิงจะตอบได้จะเข้ามาตอบได้แต่ในขณะเดียวกันกว่าจะตอบการถ่ายทอดออกไปถ้าพี่น้องประชาชนฟังไม่รับฟังให้สมบูรณ์หรือว่าทุกประโยคทุกคำพูดก็เหมือนเป็นเรื่องจริงฉะนั้นแหล่งข่าวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ที่ผมว่ามัน
ครับ
ไม่ความเป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหาครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่จะว่าที่เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยซึ่งผมได้กล่าวแล้วว่าความสำคัญไม่ใช่ในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้แต่ความสำคัญอยู่ทั้งประเทศตามสถานการณ์ตามสภาวะที่ที่กำลัง
ครับเข้าใจแล้วฮะ
ย่ำแย่อยู่ในขณะนี้ขอ ประท้วงท่านประธานด้วยความเคารพครับ
ครับ ขอบ ขอบ ครับขอบคุณครับว่าเข้าใจแล้วครับท่านอดิศรก็ ระมัดระวังนิดหนึ่งครับเดี๋ยวก็จะมีคนประท้วงต่อเดี๋ยวมันจะขัดจังหวะในการอภิปรายท่านเชิญท่านต่อครับเชิญท่านต่อครับ
ครับ ด้วยความเคารพและขอบคุณท่านที่ให้ความสนใจนะครับ ผมต้องการได้นายกรัฐมนตรีที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ โอกาสของแต่ละคนผมสนับสนุน เอาอย่างนี้ครับคนที่ถูกพาดพิงคือคุณอนุทินต้องตอบเอง ผมว่าเราไปสาบานที่วัดพระแก้วดีไหมครับ ว่าไม่มีการสนับสนุนเงินต่างๆผมมาโดยบริสุทธิ์ ถ้าไม่บริสุทธิ์ให้มีอันเป็นไปภายในเจ็ดวันเก้าวัน เอากันอย่างนี้เลยครับเพราะหลักฐานพิสูจน์ไม่ได้ ท่านที่เคารพครับนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ของเล่น จะต้องบริหารราชการแผ่นดินผมเข้าใจ ผมเข้าใจและผมดีใจกับคุณอนุทินที่โอกาสมาถึง แต่เมื่อ เทียบอัตราปอนต่อปอนชื่อเสียง นิ้วต่อนิ้ว เซนต่อเซนสู้ศาสตราจารย์ชัยเกษมนิติสิริไม่ได้ครับ ท่านครับ ฝ่ายของพวกผมเป็นศาสตราจารย์กฎหมายเป็นอัยการสูงสุด เป็นผู้บริสุทธิ์ยุติธรรมไม่ด่างพร้อยเกี่ยวที่ผมได้อภิปรายไป ผมคิดว่าพรรคที่สนับสนุน ที่เป็นพรรค แนวทางอะไรก็ไม่ทราบครับทฤษฎีการเมืองเกิดขึ้นใหม่ ผมไม่อยากเอ่ยชื่อ ท่านต้องรับผิดชอบในการที่สนับสนุนที่ผมพูดไปว่าหากมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีท่านก็ถูกกล่าวหาเหมือนกันว่าท่านเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ส้มเท้งท่านชื่อเล่นชื่อเท้งครับค้ำยันเขากระโดงหรือเปล่า ส้มเท้งค้ำยันเขากระโดงผูกโยงฮั้วสวไว้ปลายเสาขัดสีชวีวันให้มันเงาย่องเบาอำนาจอธิปไตยครับ นี่คือเป็นการย่องเบาอำนาจอธิปไตยเราปล่อยให้คนอย่างนี้เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ภายในสถานการณ์อย่างนี้ครับ ผมจึงอภิปรายด้วยใจครับ ทั้งทั้งดีใจเมื่อกี้เดินผ่านกันก็จับมือท่านนายกรัฐมนตรีนี่คือเรื่องส่วนตัวเราแต่ว่าเรื่องส่วนรวมท่านต้องสะอาดวันนี้ครับ ท่านต้องฟอกตัวของท่านที่ถูกกล่าวหา พันห้าร้อย สองพัน ล้าน ให้เคลียร์ที่สุด ถ้าไปสาบานที่วัดพระแก้วได้ที่เราเคารพนับถือนี่ผมก็จะสบายใจหรือศาลหลักเมืองหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือก็ไปกันครับ ไม่มีอะไรพิสูจน์กันแล้วถ้าคนไหนไปสนับสนุนไม่ได้ก็ไปสาบานด้วยกัน ว่าท่านมาด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมแต่ที่ผ่านมามันไม่เป็นอย่างนั้น ผมเคยเห็นในปีหนึ่งแปดเขาเอาสุนัขมาโกน โกนขนออกครับแล้วเขียนชื่อ และปล่อยเข้าสภา ผมไม่อยากให้เห็นอย่างนั้นครับผมอยากให้ประชาธิปไตยบ้านเราได้บริสุทธิ์ยุติธรรมผมอายุมากแล้วบางทีความจำอาจจะไม่ดีแต่ว่าความจำเรื่องบริสุทธิ์ยุติธรรมเรื่องอยากให้เลือกตั้งตรงไปตรงมาแม้กระทั่งเลือกตั้งทุกระดับ รวมทั้งนายกรัฐมนตรีด้วยให้สง่างาม ผมจะได้บอกผมไปต่างประเทศหรือไปสัมพันธ์กับต่างประเทศว่าผมมีนายกรัฐมนตรีชื่ออนุทินชาญวีรกูลเขาไม่ได้มาด้วย สองพัน ล้านเขามาด้วยศรัทธาของพี่น้องประชาชนผมจะได้กล่าวเต็มปากครับ ผมอภิปรายไม่มีอารมณ์นะครับ ผมจึงอยากสนับสนุนคุณชัยเกษมดีกว่า คุณอนุทินพันเท่าล้านเท่าครับมีสองคนนี้พรรคประชาชนยังเลือกไม่ออกว่าจะควรจะเลือกใครเที่ยวหน้า bye bye ครับ เที่ยวหน้า bye bye จริงๆผมเสียใจแทนสาวกหรือว่า เอฟ ซี ของท่านอุตส่าห์สนับสนุนแทบตายเสียงร้อยสี่สิบเอาไปเอามามาสนับสนุนหนูแห่งเขากระโดงครับขอบคุณครับ